หลุดพ้นสักที อดีตเมียครูไพบูลย์ ขอบคุณกรรชัย ลั่นความจริงชนะทุกอย่าง สามปีเจ็บแค่ไหน อดทนเก่งแค่ไหน ขอพูดความจริงบ้าง ไม่ขอจองเวรจองกรรมกับใคร เอ๋ อดีตภรรยาครูไพบูลย์ ขอบคุณกรรชัย ทนายเกิดผล ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาเจ็บแค่ไหน อดทนเก่งแค่ไหน สุดท้ายความจริงชนะทุกอย่าง นอกจากที่จะออกมาโพสต์แชร์ความทรงจำภาพลูกเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว พร้อมบอกว่า แม่จะสู้เพื่อเรานะลูก ท่ามกลางคนใกล้ชิด และชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เจ้าตัวก็ได้โพสต์ด้วยว่าวันนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เจอกันที่รายการโหนกระแสทางช่อง สาม กด สามสิบสาม เอ๋จะพูดทุกความจริงที่ทุกคนยังไม่รู้ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะคะ โดยหลังจากจบรายการโหนกระแส เอ๋ก็ได้โพสต์รูปคู่กับหนุ่มกรรชัย พร้อมทั้งบอกด้วยว่า ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยและทีมงานโหนกระแสทุกท่าน ทนายเกิดผลขอบคุณทางเพจมัทุสร มัทุสรตลาดล่างอัปเดต ขอบคุณแอดมินที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วเตือนสติว่าให้เอ๋สู้เพื่อตัวเอง ความจริง เอ๋ไม่คิดที่จะพูดแล้ว เอ๋กลัวจะเจ็บแบบสามปีก่อน แต่เพราะได้กำลังใจจากเพจและเพื่อนๆ แล้วก็คนรอบตัว เพื่อนทุกคนปกป้องเรา แต่เราทำไมไม่ออกมาปกป้องตัวเอง ตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาเจ็บแค่ไหน อดทนเก่งแค่ไหน สุดท้ายความจริงชนะทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นช่างมัน ขอแค่เราได้พูดความจริงบ้าง ต่อไปนี้ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ไม่ขอจองเวรกับใคร หลุดพ้นสักทีนะตัวฉัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ